ปกติคือวันที่เยอะๆนี่คือแสนลูก
เยอะที่สุดปีหนึ่งก็ประมาณปีละสามสิบล้านลูกครับ
<laughs> ช่วงพีคๆเนี่ยออกกี่ลังต่อต่อวันครับ
พีคๆประมาณ หกเจ็ด ตู้คอนเทนเนอร์
ตู้หนึ่งได้ประมาณ
ประมาณหมื่นกว่าลูก
หกเจ็ดหมื่นลูกต่อวันปีที่แล้วยอดขายเท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ห้าร้อยล้านครับ
อ่ะลองใช้มือเดียวจะได้ดู แล้วเราก็เปิดอันนี้ แล้วก็กิน
เราก็เจาะหลอดลงไปก็สามารถทานน้ำมะพร้าวได้เลยครับ
แล้วก็
กำลังซื้อหดหายคู่แข่งที่เพิ่มมากขึ้น พฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไป ต้นทุนที่ถีบตัวสูงขึ้นทุกวัน ถือว่าเป็นอีกปีที่ไม่ง่ายสำหรับธุรกิจร้านอาหาร มาร่วมก้าวข้ามความท้าทายนี้ไปด้วยกันครับ กับงาน Thailand Restaurant Conference สัมมนาประจำปีสำหรับวงการร้านอาหารในธีมที่ชื่อว่า The Disruptor ผู้ปรับตัวเท่านั้นที่จะอยู่รอด มาร่วมเรียนรู้วิธีการปรับตัวจากแบรนด์ใหญ่และ speaker ชื่อดังต่างๆ มากกว่า สามสิบ ชีวิต รวมไปถึง Exhibition ที่จะทำให้คุณได้อัปเดตเทคโนโลยี และบริการต่างๆ เพื่อยกระดับธุรกิจคุณ โซน Business Consult รับคำปรึกษาในเรื่องของ Branding การตลาดและการจัดการจากเจ้าของร้านอาหารชื่อดัง และที่ปรึกษามืออาชีพ และเรามาปาร์ตี้กันกับกิจกรรมที่ชื่อว่าลงแขกปาร์ตี้ เปลี่ยนคู่แข่งให้กลายมาเป็นเพื่อนกัน อย่าลืมมาพบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี บัตรราคาเดียว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สามารถซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่หน้าเพจต่อเพนกวิน เว็บไซต์ Thailand Restaurant Conference หรือเว็บไซต์ eventpass ดอท คอม อย่าลืมมาเจอกันนะครับ
อ้าว
ทำไรพี่นามทำไมนี้มาคนเดียว
วันนี้เรามาถ่าย โรงงานทำมะพร้าวแปรรูปที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับแต่ว่าที่มาคนเดียวเพราะว่าเพื่อนทิ้งครับ <laughs> ต่อวันนี้ต่อติดธุระด่วนครับและเขาหน้าเขาสัญญาว่าเขาจะมานะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็เลยมาฉายเดี่ยวแต่ว่าวันนี้เราอยู่กันที่โรงงานทำมะพร้าวครับแต่ว่าเป็นมะพร้าวนวัตกรรมถ้าสมมุติเราไป search ใน TikTok ว่าเป็น Coconut Easy Open เนี่ยเราจะเจอว่ามีคลิปไวรัลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเต็มไปหมดเลยซึ่งคนเนี่ย คิดกันว่าเป็นโรงงานจีนตอนจริงๆเป็นของคนไทยเลยแล้วเรามีนวัตกรรมแต่ว่าเดี๋ยวเราเป็นนวัตกรรมยังไงทำให้มีดารามีเซเลบต่างประเทศคริสเตียโนโรนัลโดยังเอาไปรีวิวนะครับโดยที่เขาไม่ได้จ่ายตังค์เลยวันนี้เราจะมาดูกันว่าการที่ผู้ประกอบการของคนไทยเลยเนี่ยคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยเขาพัฒนาจากสินค้าที่จริงๆลูกละสิบห้าบาทยี่สิบบาทกลายเป็นสินค้าที่มี value added ได้ขนาดนี้แล้วไปขายได้ทั่วโลกเนี่ยเขาทำยังไงบ้างมีความรู้มีความคิดมีนวัตกรรมอะไรอยู่ข้างหลังบ้างบ้างเรามาเปิดโรงงานกับเขาแล้วก็มาดูโรงงานเขากันเผื่อเราจะไปได้ต่อยอดความคิดของพวกเรากันเองครับ ก่อนอื่นขอบคุณก้าที่อุตส่าห์เสียเวลาเปิดโรงงานให้เราเยี่ยมชมนะครับ
ยินดีมากครับพี่น้ำ
อันนี้พี่ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าเป็นเทปแรกที่พี่ใช้เดี่ยวหลังจากที่พี่ต่อเขาใช้เดี่ยวมาสองสามครั้งพี่กลายเป็นหนุ่มโรงงานคนเดียวครั้งแรกครับรบกวนฝากเนื้อฝากตัวก้าด้วย อันนี้ถามสั้นๆเป็นไงมาไงถึงมาทำธุรกิจมะพร้าวครับ
ก็ธุรกิจมะพร้าวนะครับก็เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับคุณพ่อเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ยี่สิบปีก่อนครับเริ่มต้นปีสองพันสี่นะครับตอนนั้นคุณพ่อเนี่ยได้โอกาสไปเที่ยวที่ประเทศอเมริกาแล้วก็เห็นโอกาสมะพร้าวเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดอเมริกาครับก็เลยเริ่มต้นทำมะพร้าวนะครับก็เริ่มต้นจากการเทรดมะพร้าวก่อนนะครับก็คือซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่ได้เป็นชาวสวนไม่ได้ develop อะไรมาอย่างนี้เลยเห็นโอกาสแล้วก็เริ่มกลับมาหาความรู้อย่างนี้เหรอ
คือก่อนที่คุณพ่อจะทำธุรกิจส่งออกมะพร้าวนะครับคุณพ่อเคยทำธุรกิจขายน้ำตาลมะพร้าวมาก่อนครับแกก็จะมีความรู้
อ่า
รู้แหล่งแล้วแล้วหลังจากนั้นตอนปี สี่สิบ ครับไอตัวธุรกิจน้ำตาลมะพร้าวคุณพ่อเนี่ยก็ไม่ได้ทำก็เลิกกิจการไปเพราะว่าเจอพิษเศรษฐกิจก็เลยมาทำตัวนี้
ปีสี่ศูนย์
แทนครับ
ก็เลย develop จากน้ำตาลมะพร้าวยังเห็นโอกาสแล้วก็อยู่ในธุรกิจนี้แหละแล้วก็ขยับเข้ามาทำมะพร้าวลูกตอนแรกเริ่มทำมะพร้าวลูก
นะครับ ครับมะพร้าวลูก เพื่อส่งออกครับก็หลังจากนั้นก็ทำมาเรื่อยๆครับก็เลยเรียนรู้ว่ามะพร้าวเนี่ยเป็นผลไม้ที่ทั้งหวานทั้งหอมครับแต่ว่ามันมีความยากอย่างอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเปิดยากมากๆเราก็เลยศึกษาการเปิดมะพร้าวมาในหลายๆปีครับจนในที่สุดเนี่ยมันก็เกิดนวัตกรรมตัวหนึ่งขึ้นบนโลกก็คือ ทรี ดี Printer ก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับเราก็เลยให้ทีมงานเราเนี่ยออกแบบตัวตัวเปิดตัวตัวตั้มเนี่ยแหละครับออกแบบขึ้นแบบ สาม ดี แล้วก็ลองปริ้นดูแล้วลองใช้ดูแล้วแล้วปรากฏว่าเออมันใช้ได้จริง
อ๋อ เริ่มมาจากการที่เราไปซื้อ ทรี ดี Printer แล้วก็วาดแบบบน ทรี ดี ซึ่งยากนะ
ครับ
ทีมงานทำ
ทีมงานทำ
แล้วก็เอามาลอง adapt ดูว่าใช้ได้ไหมเงี้ยเหรอ
นะครับเราก็จากมะพร้าวจากสมัยก่อนที่แบบมันจะมีจุดอ่อนที่สุดอยู่ใช่ไหมครับเราก็สมัยก่อนเราจะพยายามแบบไม่ไปยุ่งกับจุดจุดนั้นเพราะว่ามันจะทำให้มะพร้าวเสียง่ายนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็คิดกลับด้านแล้วก็ mark ตัวเปิดไว้ให้ใกล้ที่สุดแต่แต่ยังแต่ยังไม่กดลงไปก็ทำให้เกิดเป็น Coco Thumb เกิดขึ้นครับ
ก็คือนี่พอดีมีตัวอย่างอยู่ตรงนี้ด้วยยังไงนะก็คือจุดเนี้ยเป็นจุดที่เดี๋ยว
mark mark ไว้จุดที่อ่อนที่สุดของมะพร้าวครับแล้วก็ mark ตัวเปิดเอาไว้ใช่ไหมครับก็สามารถดึงตัวสีแดงออกอย่างนี้
เดี๋ยวนะ
แล้วก็
ดึงตรงนี้อ่ะดึงตรงนี้ออกปุ๊บ
ดึงดึงตัวสีแดงออกก่อน
จากสีแดงปุ๊บก็หายไปใช่ไหมครับก็จะเป็นสภาพนี้อ่ะ
ครับนี้แล้วก็กดลงไปอย่างนี้ครับ
เฮ้ย
แล้วก็ดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันดูง่ายอ่ะ
เพราะว่ามันมัน mark ไว้จุดที่ง่ายแล้วก็ศึกษาการ
เดี๋ยว
เปิดมาหลายรูปแบบครับ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะอันแรกก่อน
ดึงดึงตัวสีแดงออกก่อนครับ
ดึงออก
แล้วก็กดขึ้นไปตรงๆ
นี่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะไม่เคยลองเลยเคยเห็นอ่ะแล้วก็กด
กดตรงๆเลย
อ่ะลองใช้มือเดียวจะได้ดู
โอ้
แล้วเราก็เปิดอันนี้ แล้วก็กิน
เราก็เจาะหลอดลงไปก็สามารถทานน้ำมะพร้าวได้เลยครับ
แล้วก็
คือจริงๆเราก็ขายมะพร้าวปกติเราก็รวยได้แล้วนี่ครับทำไมพี่ก้าต้องมาคิดเรื่องแบบนี้ด้วยครับ
เพราะว่าหลังจากที่เราขายมะพร้าวผลสดแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นหลายปีครับก็เกิดคู่แข่งในตลาดขึ้นมากมายครับเขาก็มีการแบบตัดราคาเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้แบบ margin เราได้น้อยลงเราก็คิดว่าเออเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วเราก็เลยต้องคิดนวัตกรรมคิดว่าเออเราทำไงสร้างแบรนด์เราก็สร้างมะพร้าวเนี่ยให้จาก fruit เป็น beverage เราสร้าง category ใหม่ขึ้นมานะครับจากสมัยก่อนเนี่ยมะพร้าวเนี่ยจะขายอยู่ในโซนของผลไม้สดของซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมครับพอเราสร้าง Coco Thumb เนี่ยมันกลายเป็น beverage มันกลายเป็นเครื่องดื่มแทนทำให้แบบเราขายอยู่ในโซนเดียวกับเครื่องดื่มในหลายๆประเทศด้วยครับ
แต่คำเมื่อกี้สำคัญคือมันแค่พลิกมุมมอง แล้วเปลี่ยนจากการที่ fruit เนี่ยคำนี้มันโอ้โหมันเท่มากนะเปลี่ยนจาก fruit ให้มันกลายเป็น beverage คือเปลี่ยนจากผลไม้ให้กลายเป็นเครื่องดื่มแล้วอันนี้มันเมื่อกี้เมื่อกี้มันกินได้แบบง่ายมากและอร่อยด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตให้ก้าพาไปดูโรงงานเผื่อจะได้มีอะไรให้เป็นประสบการณ์ให้คนอื่นแล้วก็เพื่อนๆที่ดูช่องอยู่เขาเอาไปปรับใช้ในธุรกิจของตัวเองโดยเฉพาะแบบร้านอาหารแล้วก็ธุรกิจอาหารรบกวนก้าหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับพี่น้ำไปเลยครับ
ไปไปครับ นี่กำลังรับมะพร้าวกันอยู่เลย
ใช่ครับ
จริงๆปีนี้ได้ยินว่ามะพร้าวน้อย
ใช่น้อยมากครับ
แล้วมันจะน้อยไปอย่างนี้เรื่อยๆป่ะครับ
ก็จริงๆช่วงนี้เริ่มดีขึ้นแล้วครับพี่น้ำ
เอาแต่นี่ก็ไม่น้อยนะดู
ก็ก็
จะบอกจะบอกว่าน้อย
ค่อย ไม่ค่อยๆดีดีขึ้นคือปกติเนี่ยต้องรับมาประมาณเป็นแสนลูกแต่ว่าอันนี้ลดเหลือหลักหมื่น
อ่าปกติคือวันที่เยอะๆนี่คือแสนลูก
ใช่สองประมาณสองแสนห้าหมื่นลูกต่อวัน
เยอะที่สุดปีหนึ่งกี่ลูกครับ
เยอะที่สุดปีหนึ่งก็ประมาณปีละสามสิบล้านลูกครับ แต่ว่าอันนี้เราใช้มะพร้าวน้ำหอมอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกได้ดีที่สุดแค่สี่จังหวัดในประเทศไทยก็คือจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมแล้วก็ราชบุรี
ทำไมอะครับ
เพราะว่าดินเนี่ยมันเป็นน้ำทะเลเก่าครับแล้วก็แม่น้ำเนี่ยมันเจอกันสองสายแม่แม่น้ำแม่กลองกับแม่น้ำท่าจีนเจอกัน แล้วก็
แม่กลองกับท่าจีนเจอกัน
ดิน ดินดินสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นน้ำทะเลเก่าทำให้ดินมีแร่ธาตุสูงและมีแดดออกออกตลอดทั้งปีมันก็เลยเหมาะกับการปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับ
คือด้วย location ทั้งดินทั้งน้ำแล้วก็ทั้งแสงแดดเนี่ยเหมาะที่สุดในการปลูก
ใช่ใช่ ถ้าถ้าถ้าเกิดปลูกจังหวัดอื่นเนี่ยมันจะไม่ได้แบบนี้
ผลผลิตจะไม่ได้หวานจะไม่ได้
ใช่ใช่คือคือมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยปลูกได้ทุกที่ในประเทศไทยแต่ความอร่อยเนี่ยแตกต่างกันถ้าเกิดดีสุดในสี่จังหวัด
อ่า เพราะจริงๆภูมิภาคไหนที่ทำอะไรได้ดีก็มีผลต่อคุณภาพของวัตถุดิบแล้วก็คุณภาพของสินค้าด้วย
ใช่ใช่
หลังจากที่เรารับมะพร้าวเป็นลูกๆมาเราก็
ใช่จะมาลอยน้ำ
ลอยทำไมครับ
ลอยเพื่อดูว่าลูกไหนใช้ได้กับไม่ได้ครับอธิบายเรื่องการลอยน้ำหน่อยพี่กวาง
อ๋อเรื่องการลอยน้ำใช่ไหมครับ
พี่อะไรนะครับโทษ
พี่กวางเป็นเอ่อ
พี่กวาง
plant manager
โอ้พี่กวางรบกวนเลยครับ
อ่ามะพร้าวอ่อนนะครับอ่าน้ำหนักมะพร้าวน่ะก็คือมันจะจมกว่าลูกที่มะพร้าวลอยเยอะกว่า
มะพร้าวอ่อนจะลอย
ใช่ครับจะลอยน้อยกว่าครับ
จะลอยน้อยกว่าคือ
ใช่ครับ
คือพูดง่ายๆคือลอยแปลว่าแก่
ใช่ครับใช่ครับ
ลอยลอยมากๆเลยแปลว่าแก่มาก
ใช่ครับใช่ครับลอยมากก็คือจะแก่มากแล้วก็จะมีลูกที่ว่าอ่าลอยตะแคงข้างคือมันจะเป็นเสียนะครับ
อ๋ออย่างเงี้ยนี่นี่นี่ดูอย่างนี้
ใช่ครับอย่างเงี้ยจะเป็นเสีย
ลูกลูกนี้ลูกนี้ตะแคงข้างแปลว่าเสีย
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ความรู้พวกนี้เราเอามาจากไหนครับ
ก็เป็นความชำนาญครับใช่ครับ
เมื่อก่อนเป็นความ
ใช่ครับ
เป็นวิถีชาวบ้านมาตั้งแต่สมัยโบราณครับว่าแบบเขาคัดมะพร้าวคัดกันยังไงทำกันมานานแล้วเราก็แบบ
ชำนาญ
ใช้วิธีที่แบบคลาสสิกสืบทอดต่อกันมา
อ่า เราใส่หมวกอะไรเสร็จแล้วนะครับเราก็เตรียมเข้าโรงงาน
ครับ จะเข้าลายผลิตลายควั่นมะพร้าวนะครับตรงนี้
โอ้ อันนี้คือเอามะพร้าวเป็นลูกแล้วมีเครื่องคล้ายๆใสมันอย่างเงี้ยเหรอครับก้า
เป็น semi line ครับก็จะมาช่วยควั่นเปลือกมะพร้าวเพื่อเพิ่มเวลาในการควั่นแต่ว่าเราก็ต้องใช้คนเนี่ยมาควั่นอีกทีหนึ่งเพื่อให้แบบลูกมันสวย
เฮ้ยเจ๋งดันด้วยนะ
เราต้องควั่นเป็น diamond shape ก่อนครับพี่นะ
Diamond Shape
ใช่เป็นเรียกว่าทรงเพชรพวกนี้เป็นงานฝีมือทั้งหมด
เครื่องอย่างเครื่องเนี่ย เราคิดค้นขึ้นมาเองหรือว่า
จริงๆเราสั่งมาที่จีนแล้ว modify อีกทีหนึ่งครับ
ก็คือ
ให้ให้เข้ากับ
ให้ mass production มาก่อนแต่ว่าเขาไม่มีมะพร้าวเราก็เอาคล้ายๆกันมาแล้วก็มา modify เป็น
ให้ modify อีกที
ให้ให้เหมาะกับมะพร้าวบ้านเรา
ใช่ใช่
หุ้ยมีมี number ด้วยนี่คือ
ครับ ลูกว่าเอออันนี้ใครทำอะไรวะเนี่ยฮะ
อ๋อมาตั้งแต่นี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
คือทุกเครื่องเลยเหรอเอาง่ายๆเลยสมมุติว่าไปแล้วมันแตกข้างในมันรั่วเขาก็จะต้องตรวจย้อนว่าจังหวะที่รั่วเนี่ยรั่วจากการขนส่งรั่วจากหน้าร้านเองหรือรั่วจากการผลิตทีนี้ถ้ารั่วจากการผลิตเนี่ยเขาก็ต้องมี monitoring ว่าโอเค lot number นี่คืออะไรก็ย้อนไปตั้งแต่การผลิต จนมาถึงต้นทางตรงนี้
ย้อนย้อนล็อตได้
แล้วตรงนี้เนี่ยอ่ะตรงนี้ก็จะมีกล้องวงจรปิดมาดูว่าวันนี้ใครทำอะไรหรือว่าเปลี่ยนคนหรือเปล่าในอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยการย้อน track กลับไปได้ว่าอันนี้ใครเป็นคน process เนี่ยมันจะช่วยทำให้ food security คือความปลอดภัยทางการอาหารเนี่ยมั่นคงขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับคือการตรวจสอบย้อนไปไม่ได้เนี่ยจึงเป็นปัญหามากในการหาว่าต้นเหตุของปัญหาคืออะไรย่งของ
แล้วคินงานเขาได้เป็นลูกด้วยเขาจะสามารถเอ่อนับได้ด้วยว่าแบบ
อ่าเราให้ incentive เขาด้วย
ใช่ใช่ใครก็ตามก็ตามตามจำนวนที่เขาทำได้ประมาณ
ก้ามีกี่เครื่องครับ
ประมาณ ยี่สิบสี่
แล้วตอนย้ายมาเมื่อสามปีที่แล้วก็มีเท่านี้หรือว่าตอนนี้ขยายขึ้นเรื่อยๆ
จริงๆอ่ะต้องขยายครับจริงๆโรงเก่าก็ยังทำทำอยู่แต่ว่าช่วงนี้หยุดเพราะว่ามะพร้าวน้อยก่อนก็เลยทำให้เฉพาะโรงนี้ในในช่วงนี้ครับ
อ่า แต่พี่ก็เริ่มเห็นอันนี้อยู่ใน Modern Trade เมืองไทยด้วยเหมือนกัน
Modern Trade เมืองไทยก็มีบ้างครับก็คือทำไปเพื่อให้ให้คนรู้ว่าเนี่ยแบรนด์ที่ทำมะพร้าวเปิดง่ายเนี่ยคือ K-Fresh
อ่า
อันนี้คือเป้าหมายของเราคือเมืองไทยเนี่ยส่งออกส่งแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่งเอ่องานส่วนใหญ่เนี่ยส่งไปต่างประเทศประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เข้าใจ เข้าใจ
เดี๋ยวไปดูอีกช่องหนึ่งนะครับ
อันนี้คืออะไรนะครับก้า
อันนี้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อครับ
อ่าก็ก็คือจะคล้ายๆฆ่าเชื้อมันก่อนเพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อตกค้างอยู่ด้วย
ตกค้างจากตอนที่แบบควันมาอะไรเงี้ยครับ
แล้วไอ้รูรูเปิดไว้เปิดไว้ทำไมที่จับเปิดเปิดได้เป็นช่องๆอะครับ
ก็เอาเอาไว้เช็คมะพร้าวว่ามันมีติดค้างอะไรหรือเปล่า
อ่าเวลา maintenance คือถ้าเป็น ยาวไปทั้งพืชเนี่ยสมมุติว่ามีมะพร้าวติดอยู่ก็เอาเอามือเข้าไปหยิบไม่ได้แต่การที่มีรูรูพวกนี้ก็ แก้ได้เลยทันที
ใช่ ตรงนี้ก็จะมาเอ่อ หาจุดอ่อนของมะพร้าว
อ่า
ตรงนี้เราจะมาหาจุดอ่อนของมะพร้าว
จุดอ่อนของมะพร้าวคืออะไรครับ
คือมะพร้าวแต่ละลูกเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนที่สุดของมันครับอธิบายสมัยก่อนคือเราคิดกลับด้านในสมัยก่อนเนี่ยตอนเราควั่นมะพร้าวผลสดใช่ไหมฮะ ไอตาอ่อนตรงนี้จะเป็นจุดที่เราพยายามจะแบบไม่ควั่นมากที่สุดเพราะว่ามันทำให้น้ำรั่วครับแต่ว่าทีนี้เราคิดกลับด้านเราพลิกมะพร้าวกลับด้านขึ้นมาควั่นแล้วก็ mark ตัว thumb เนี่ยไว้ตรงที่จุดที่อ่อนที่สุดเพื่อที่จะกดลงไปสามารถทานได้เลยทันทีครับ
แล้วจริงๆแต่ความเจ๋งเนี่ยคนอื่นเขาก๊อปปี้ได้ปะ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นของที่มีความ basic มากๆครับมันก็เลยทำให้เป็นสินค้าที่ก๊อปง่ายแต่ว่าเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับเราก็มีการจด patent ให้ควบคุมในหลายๆประเทศครับ
เพราะว่าจริงๆอันเนี้ยต้องต้องบอกเพื่อนๆคนฟังนะครับจริงๆคอนเซปต์มันคือ เนี่ยมันมีคล้ายๆกับฐานเนี่ยแล้วก็เจาะเข้าไป พอเจาะเจาะเจาะฝาเข้าไปเนี่ยดูฝาพอเจาะเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เอาหลอดแทงเข้าไป ฟังดูเหมือนง่ายๆแต่ว่าตอนคิดนี่มันคงแบบต้องใช้เวลาคิดหลายปีมากแน่นอนเลยอันนี้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าพออย่างเงี้ยโดนคนก๊อปปี้แล้วเราต้องจด
หลายปีฮะ
patent ใช่ไหมครับ
ให้จด patent ดำเนินการทางกฎหมายแล้วนอกจากนั้นเราก็พยายามแบบสร้าง awareness จากลูกค้าให้ได้มากที่สุดเพราะว่าตัว Coco Thumb เนี่ยก็เป็นแบรนด์แรกๆเราก็ไปเกิดการแบบไวรัลไวรัลในหลายๆเอ่อโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอย่างเช่นแบบ TikTok เอ่อ YouTube อะไรพวกนี้ครับรวมๆกันก็เป็น หลายร้อยล้านวิวเราก็เคลมว่าเป็น original brand ครับ
อ่าแล้ว
ก็ทำเท่าที่ทำได้
เหมือนแค่พลิกวิธีคิดนิดเดียว
ก็ทำได้
ก็สร้าง value ได้มหาศาล
โอ้แต่ว่าเหมือนง่ายๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราอ่ะใช้เวลาคิดค้นตัวเนี้ยมานานหลายปีมากจริงเราคิดตัวเปิดตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นที่เปิดแบบที่เป็นคล้ายๆไขควงกดลงไปแล้วก็มีแบบมีดกดมีเรามีซื้อเครื่องเปิดมะพร้าวที่เป็นแบบ
อ่า
machine แบบ เปิดได้ทั้งลูกเนี่ยก็มีจนในที่สุดเนี่ยเราคิดวิธีที่แบบง่ายที่สุดและถูกที่สุดได้ด้วยการทำเป็นตัว Coco Thumb นี่แหละครับ
เวลาเราไปส่งเมืองนอกเนี่ยขายลูกกี่บาท
มะพร้าวเมืองนอกเนี่ยเขาขายกันตั้งแต่ห้าถึงเจ็ดเหรียญครับ
ซึ่งเราเราไม่ได้ได้เงินห้าเจ็ดเจ็ดเหรียญเรานะแต่ว่าเราสร้าง
เราไม่ใช่ใช่
value added
ให้ให้กับให้กับลูกค้าครับใช่ครับ
ให้ให้ตลาดได้ให้ตลาดได้
ขายที่ไทยเต็มที่กี่บาทครับ
เมืองไทยเต็มที่ขายได้ไม่เกินเจ็ดสิบเก้าบาทครับ
ก็คือสองเหรียญ
ใช่
ถ้ามากสุดก็แล้วแต่ว่าพอไปถึงเมืองนอกปุ๊บกลายเป็น
กลายเป็นห้าถึงเจ็ดเหรียญ
ห้าห้าถึงเจ็ดเหรียญก็อีกสองสามเท่าทั้งทั้งที่คนก็เชื่อว่ามะพร้าวลูกละ
ครับ
ตอนนี้ได้ลูกละยี่สิบบาทอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
จริงๆความยากของการเอาฟิล์มมาหดเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าฟิล์มมันขนาดเท่ากันทุกม้วน
ใช่ครับเราก็
แต่มะพร้าวมันไม่เท่ากันทุกลูก
ใช่ใช่ บางบางลูกมันก็จะแบบมีความแบบหยึกหยักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆเราก็พยายามคัดไซส์มะพร้าวที่มันใกล้กันที่สุดครับผมเพื่อให้ฟิล์มมันจะได้ดูสวยที่สุดเท่าที่ทำได้
แล้วมีป้ายคำว่าออร์แกนิกด้วย อันนี้คือเรา
มะพร้าวมะพร้าวก็คือตอนนี้ผลิตว่าเป็นลายออร์แกนิกอยู่ครับแต่เรามีหลายแบบมีตั้งแบบ non-organic แล้วก็ออร์แกนิกด้วยฮะ
อ่าถ้าเป็นออร์แกนิกเราก็ใช้เครื่องแค่ออร์แกนิกเท่านั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ที่เหลือก็แพ็คกล่องแล้วฮะ
อันนี้คือหนึ่งส่วนนี่คือเสร็จแล้ว จากการที่
แพ็คกล่องเตรียมส่งออก
รับมาเป็นลูกเช็คก่อนว่าอ่อนหรือแก่ทำให้ standard เดียวกัน
ครับ
ไม่ใช่ว่าหนึ่งลังมีทั้งอ่อนและแก่ผสมกัน
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ยิ่ง process ไม่ได้ซับซ้อนนะแต่ว่าเป็น process innovation ที่ดี
ครับ
ใช้เครื่องก่อนเพราะว่าจะได้ลด load คนใช่ไหมครับแล้วก็ใช้มือคว้านให้สวย
ครับ
ฆ่าเชื้อแล้วก็มา mark จุด แล้วก็ packing แค่นี้เองแต่ว่าจริงๆที่หลังบ้านเนี่ยก็คือคิดมาอย่างดีแล้วว่า process คืออะไรเป็น step step ยังไง
ใช่ครับ
แล้วยังไงนะพอพอเสร็จใส่กล่องแล้วยังไงต่อ
ก็ใส่กล่องก็ลากไปห้องเย็นครับเพราะว่ามะพร้าวต้องคุมอุณหภูมิมะพร้าวต้องอยู่ที่ สองถึงสี่ องศา
อ่าช่วง peak ๆเนี่ยออก กี่ลังต่อต่อวันครับ
พีคประมาณ หกเจ็ด ตู้คอนเทนเนอร์
ตู้หนึ่งได้ประมาณ
ประมาณหมื่นกว่าลูก
หกเจ็ดหมื่นลูกต่อวัน
อะไรคือความยากที่สุด
ความยากใช่ไหมครับคือการ secure วัตถุดิบครับคือเราต้องทำยังไงให้วัตถุดิบพอเนี่ยคืองานหลักของมะพร้าวครับเราก็มีการลงทุนเรื่องที่ดินการปลูกมะพร้าวเราก็พยายามปลูกมะพร้าวให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็มีการดูแลพื้นที่สำหรับรายใหญ่ที่เขามีสวนมะพร้าวนะครับแล้วแล้วเราดูแลไม่ถูกเราก็มีการดูแลมะพร้าวให้เขาอย่างเงี้ย
เพื่อที่เราจะได้มีวัตถุดิบตลอด
ใช่ครับ
ขอถามเป็นความรู้หน่อยไม่เคยเห็นอันนี้เลย
ครับเอาไว้เปิด
ก็คือข้างบนเป็นสวิตช์แล้วก็แล้วก็กระตุก แล้วก็ประตูก็เปิด
ใช่ฮะ
ขอขอเล่นหน่อยนะ
ได้
เฮ้ย
มันเป็นเหมือนอุปกรณ์ safety
ที่
เหมือนช่วย safety อย่างหนึ่งเวลาที่รถโฟล์คลิฟต์ต้องการขนสินค้าเพื่อเข้าห้องเย็นใช่ไหมคะ เวลาคนขับที่ไม่ต้องลงจากรถก็ใช้ตัวนี้ในการช่วยเปิดประตูค่ะ แล้วก็จะมีความหน่วงอยู่ใช่
ก็คือขับรถอยู่ต้องลงมาเปิด
ใช่
ก็คือกระตุกได้เลย
ใช่ค่ะ ก็จะมีความหน่วงอยู่ ก็เลยสามารถเข้าได้เลย
อันนี้ก็มา control มันง่ายๆจริงๆที่ผมเห็นในโรงงานนี้หลายๆเรื่องเลยนะคือใช้เรื่องง่ายๆแต่ว่าฉลาดคือคือคิดอะคิดอย่างจริงจังว่าอะไรที่มัน
ใช่ค่ะ
practical อะไรที่มันเหมาะสมกับหน้างานเฮ้ยดีครับป่ะ นี่มีมีอะไรสอนผมได้นะครับ เราอยากฟังคือผมคิดว่ารายการมันจะช่วยกล้ามันจะช่วยทำให้คนเนี่ย
ครับ
คิดอะไรออกนอกกรอบ แต่ว่าจริงๆไม่ได้ใช้เงินเยอะแล้ว เราพัฒนาอุตสาหกรรมบ้านเรา ซึ่งอย่างนี้ก็เป็นวงการเกษตร ซึ่งถ้าเราแค่เพิ่มความคิดเข้าไป เราก็ได้ของดีๆขึ้นมา โดยที่ประเทศก็พัฒนาได้ แล้วก็แข่งขันกับโลกได้
นั่นก็เป็นมะพร้าวที่เราส่งไปอเมริกาหลักๆครับตัวนี้
อันนี้ก็มีมีตัวตัวเจาะไหมครับ
ตัวตัวนี้เป็นมะพร้าวแบบทั่วไปครับแบบปกติก็เราก็ยังทำอยู่
อ่า original ก็ทำ
แบบแบบตำก็จะเป็นตัวนี้ใช่ครับ
แล้วก็แล้วก็แบบพิเศษที่เราทำตลอดก็ทำ
ใช่ครับ
มีกี่ประเทศแล้วครับที่ส่งไป
ตอนนี้ส่งไปประมาณยี่สิบประเทศทั่วโลกครับหลักๆไปอเมริกากับจีนเป็นหลัก
ลูกค้าหลักก็คืออเมริกากับจีน
แต่หลัง
ยุโรปก็พี่ก็เคยเห็นที่ยุโรป
ยุโรปยุโรปก็ไปครับพอทำ Coco Thumb เนี่ยก็เลยได้โอกาสไปยุโรป กับทางตะวันออกกลางก็มี
เวลาเราหาลูกค้าใหม่ๆเราหาไงครับ
ครับเราเราเราคุยกันตรงตรงตรงนี้เดียวหนาว
ได้ปะเราไปเราไปก่อนจะค้างค้างเรื่องนี้ไว้ค้างเรื่องนี้ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค้าง เหมือนแช่น้ำแข็งแล้วแบบพูดเหมือนรายการ ซี เค ที่นะ
ไอบาร์เออเอออีกนิดเดียวเราจะอยู่ไอบาร์แล้ว ถ้าสมมุติว่าให้สรุปเป็นท่าไม้ตาย สามสี่ อย่างที่ Coco Thumb ประสบความสำเร็จลองสรุปให้ฟังหน่อยว่า
ก็หลักๆนะครับก็คือว่าการตลาดเนี่ยต้องนำหน้าการผลิตครับคือก่อนขายของใครสักคนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนครับว่าลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ไหนใครคือผู้ผู้ซื้อตัวจริงเราจะสามารถทำตลาดได้ครับพอเรารู้ถึงตลาดแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถทำของให้เหมาะกับลูกค้าได้ครับประมาณนี้ครับ
ข้อที่สอง
ข้อที่สองก็สำคัญก็คือการหา distributor ที่ถูกต้องนะครับก็คือต้องเป็นคนที่เข้าใจ product ของเราเพราะว่าเราขายสินค้าเนี่ยเป็นผลไม้สดนะครับเราไม่สามารถให้แบบ distributor เนี่ยที่เขาเป็นแบบคนที่แบบเขาทำแบบสินค้า ambient พอเขาไม่มีห้องเย็นเนาะไม่สามารถทำได้เราต้องหาสินค้าคนที่แบบมีความเข้าใจเรื่องการควบคุมอุณหภูมิก็คือต้องเป็นคนที่แบบมีการ handle สินค้า fresh มาก่อนครับเช่นแบบพวก fruit หรือซีฟู้ดเนี่ยสามารถทำได้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเจ้าอื่นเนี่ยเราจะไม่อยากให้ทำเพราะว่าเขาจะ handle ไม่ได้
ถ้าไม่แช่เย็นอยู่ได้กี่วัน
ถ้าไม่แช่เย็นเก็บได้แค่สามวันครับ
แล้วแช่เย็นเก็บได้กี่วัน
แช่เย็นเก็บได้ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ วันครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เอาไปทำเนี่ยต้องมีห้องเย็นต้องมีการจัดการระบบเย็นที่ดีไม่งั้นของมันจะอยู่ได้สามวันซึ่งส่งออกไปก็เสียมีข้อสามไหมครับ
ครับ ข้อสามก็คือว่าพยายามหา attention หรือหาความสนใจจากลูกค้าให้ให้ได้ครับก็คือพยายามเอาของเนี่ยไปให้ถึงมือนะครับคนที่แบบมีศักยภาพในการแบบรีวิวได้ครับแล้วก็ในที่นี้เราไม่ได้ใช้ตังค์เลยสักบาทนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่า distributor เราเนี่ยสามารถกระจายของถึงอาจจะไปแบบตามงานแบบอีเวนต์บ้าง exhibition บ้างอย่างเงี้ยครับหรือแบบไปงานเลี้ยงอะไรพวกนี้ครับพอลูกค้าเห็นเนี่ยเขาก็จะช่วยรีวิว
อ่า
auto เองครับนี่ก็เป็นวิธี
เฮ้ยงานเลี้ยงด้วยเนาะเออเอองานเลี้ยงเนี่ยคงมีคนรีวิวเยอะเพราะมันแปลกใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ได้ยินว่ากล้าทำ เอส อี โอ ด้วยเกษตรกรคนที่ขายมะพร้าวทำ เอส อี โอ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพอเราทำ เอส อี โอ ใช่ไหมครับเราจะได้โอกาสใหม่ๆในชีวิตแบบเช่นมีสวนใหม่ๆเข้ามาบ้าง
อ่าสวนใหม่ๆด้วย
หรือว่า ใช่มีสวนใหม่ๆมีลูกค้าใหม่ๆหรือมี business opportunity ใหม่ๆในการทำแล้วก็สามารถโปรโมทแบรนด์ให้คนรู้จักมากขึ้นด้วยครับ
อันนี้คือห้องอะไรครับก้า
อันนี้คือห้องเตรียมโหลดขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ครับตู้นี้ไปอินโดนีเซียนะฮะ
อินโดนีเซียยังต้องเอามะพร้าวเราไปขายเหรอ
ใช่ด้วยความที่แบบรสชาติเราเนี่ยมัน unique มากๆของน้ำหอมเนี่ย ประเทศเขาเนี่ยมะพร้าวรสชาติค่อนข้างที่จะแบบจืด
อ่าใช่ใช่มะพร้าวอินโดมันจะมันจะเหมือนน้ำเปล่าหน่อย
เออ จืดคือคือจำนวนเขาอะเยอะจริงๆครับแต่ว่า มะพร้าวไทยเนี่ยเรามีความ niche ด้วยความหวานความหอมของน้ำน้ำหอมเนี่ยทำให้แบบคนติดใจอยากบอกว่าอินโดเนี่ยพวกทำติดตลาดขายดีมากนะไปไวรัลที่อินโดนีเซียเยอะมาก
ๆหรอ
ใช่ดังถึงขั้นแบบประธานาธิบดีโจโควิโดโดเป็นอดีตเนาะเขายังบอกเลยว่าแบบให้ อินโดเนี่ยทำมะพร้าวแบบ Coco Thumb เดี๋ยวส่งลิงก์ข่าวให้
อ่า <laughs> แล้วเป้าหมายของ Coco Thumb ในอนาคตกล้าคิดว่าเป็น
ก็ตั้งใจอยากจะเป็นเอ่อ global brand ให้มากขึ้นก็อยากจะขยายเอ่อประเทศที่ยังไม่เคยไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่ไปได้แล้วก็ไป mainstream channel ให้มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เราไปดังในส่วนที่เป็น oriental market หรือ Asian market ซะส่วนใหญ่ครับก็อยากจะเข้า mainstream channel ให้มากขึ้นกว่าเดิม
จริงๆพี่เห็นดาราอเมริกากิน Coco Thumb เรื่อยๆ
ใช่ครับ
ล่าสุดพี่ยังเคยเห็นคริสเตียโนโรนัลโด กินที่
ใช่เขาก็เคยกินครับ
กินที่ดูไบใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เราจ่ายเงินไหม
ไม่เคยจ่ายเลยเลยสักบาทเพราะว่าไม่มีงบการตลาดคือเราเป็นสินค้าเกษตรเนาะเราไม่เหมือนแบบ เอฟ เอ็ม ซี จี ที่แบบการงบการตลาดจ้างเซเลบริตี้มาโปรโมทให้ให้ได้เราไม่ใช่อย่างนั้นเนาะเราค่อนข้างโชคดีเราทำ product ที่มันดีพอที่เขารู้สึกอยากรีวิวว่าแบบมันน่าถ่ายรูปมัน Instagramable อะไรพวกนี้ครับมันก็แบบเพิ่มโอกาสแล้วสองก็คือว่า dis เราดีคือ dis เราเนี่ยเอาของไปถึงมือเอ่อพวกอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ได้ด้วยการไปแบบ Luxury Market หรือ Asian Market ต่างๆเนี่ยแล้วของเนี่ยไปถึงมือโชคดีไปถึงมือของแบบพวกแบบเซเลบริตี้ครับก็เลยมีโอกาสแล้วของมันมีความน่าสนใจเขาก็เลยแบบใจดีเนาะช่วยถ่ายรีวิวให้เราครับ
ปีที่แล้วถามได้ไหมตอบได้ก็ตอบปีที่แล้วยอดขายเท่าไหร่ครับ
ปีที่แล้วอยู่ที่ห้าร้อยล้านครับ
แล้วอีกห้าปีข้างหน้า
ถ้าเกิดเออไม่ maintain ก็ถ้าเกิดสักประมาณ แปดเก้าร้อย ผมก็ดีใจแล้วครับ
มันมีอะไรอีกไหมครับที่สามารถเพิ่มมูลค่าแบบนี้ได้ที่แบบคนดูอยู่แล้วแบบเออเราก็มีสิ่งนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้ผมเชื่อเรื่องเอ่อ lazy economy นะครับก็คือว่าอะไรที่แบบคนเนี่ยเอ่อขี้เกียจไป process แล้วเราสามารถแก้ปัญหาได้คือมะพร้าวในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์หวานหอมอร่อยมากแต่มีปัญหาว่ามันเปิดยาก ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยทำมะพร้าวที่เปิดง่ายได้นะครับเราก็เลยมีตลาดในการขายทั้งที่จริงอ่ะของก็คล้ายๆกันมะพร้าวเนี่ยมีตั้งหลายหลายแบบเนาะแต่ว่าด้วยความหวานความหอมของมะพร้าวน้ำหอมและด้วยความเปิดง่ายเนี่ยทำให้ตัว Coco Thumb เนี่ยมันติดตลาดตัวต่อไปที่เกิดจะเกิดขึ้นใครที่สามารถทำทุเรียนเปิดง่ายนะเปิดจากลูกได้เนี่ยก็จะมีโอกาสเหมือนกันครับ
กลับไปประเด็นเรื่อง lazy economy หน่อย
ครับ
ถ้าเป็นคนไทยก็จะคิดว่าโอ๊ยกินมะพร้าวก็ต้องกินเนื้อด้วย แต่ไอ้ไอ้ระบบเปิดแบบง่ายแบบนี้มันกินเนื้อไม่ได้ตอนกล้าคิดยังไง
ใช่ครับ ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเพราะว่าเราต้องเลือกก่อนนะครับว่าจะโฟกัสอันไหนจริงๆเนี่ยเปิดให้ทานเนื้อเราก็สามารถทำได้แล้วแต่ว่า shelf life เนี่ยสั้นมากๆนะครับมันอยู่ได้แค่ประมาณแค่เจ็ดวันอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่สามารถที่จะแบบทำขายจริงได้แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยกินมะพร้าวเนี่ยเพราะเขาอยากกินน้ำก่อนเป็น
อ่ะเราก็ส่งออกไม่ได้
majority เราก็ต้องเลือกตรงนี้ก่อนแต่ว่าเราก็ไม่หยุดพัฒนานะครับเพราะจริงๆเราก็มี product ที่สามารถทานทั้งเนื้อทั้งน้ำได้อย่างตัวมะพร้าว snowball เนี่ยที่แบบแช่แข็งเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วแล้วก็เรื่องเอ่อหนึ่งก็คือว่าพอ Coco Thumb มันกดลงไปสามารถทานน้ำได้แล้วใช่ไหมครับมันก็สามารถทานเนื้อได้ด้วยด้วยกันเหมือนกับดึงตัวจุกออกใช่ไหมครับแล้วก็เอามีดทิวๆจากจุดที่เราเปิดแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเปิดง่ายกว่ามะพร้าวทั่วไปแล้วด้วย
อ่าเข้าใจเข้าใจก็ทำได้อีกอีกอีก
ครับ
step หนึ่งไปแล้ว
ครับ
สำหรับวันนี้ครับที่ผมเห็นนะคือเขาเนี่ยใช้อุปกรณ์พื้นบ้านมาประยุกต์มาพัฒนาแล้วก็ใช้ความรู้จากวิถีไทยเลยนะเช่นลอยน้ำมะพร้าวแล้วก็แก่อ่อนลอยไม่ลอยตะแคงข้างแปลว่าเสียเขาจัดการเรื่องพวกนี้จากความรู้แล้วมาต่อยอดแต่ว่าที่สำคัญเนี่ย mindset ของผู้ประกอบการท่านนี้ เขาคือการพัฒนาอย่างทุกวันผมไม่คิดว่าจริงๆคนจะคิดว่าอันเนี้ยไอ้ที่เปิดมะพร้าวเนี่ยเป็นเรื่องอะไรสลับซับซ้อน cost มันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่แน่นอน cost ของความคิดที่เขาใส่ลงไปมันเยอะมหาศาลแล้วมันเลยเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้เพราะฉะนั้นถ้าใครวันนี้เรียนรู้เรื่องอะไรนะผมกลับคิดว่าเรียนรู้เรื่องการพัฒนาเล็กๆแต่ต่อเนื่องเพราะว่าประสบการณ์เขาการพัฒนาเขาเนี่ยมันคือการเอาเรื่องเล็กๆเนี่ยทำให้ดีขึ้นในทุกๆวันถามเมื่อกี้แอบถามว่าเขามีแผนอะไรจริงๆเขาตอบได้เลยทันทีว่าเขามีแผนทำให้ตัวเองกลายเป็น global brand จากการที่ขายมะพร้าวนะแต่เราจะเป็น global brand ซึ่งการจะเป็นแบบนั้นได้เนี่ยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมันเลยสำคัญถามว่าวันนี้ถ้าเขาอยากจะทำให้มีมะพร้าวแล้วเปิดกินง่ายโดยที่กินเนื้อได้ด้วยเขาเขาก็บอกว่าเขาทำได้แต่เขาแค่ยังไม่ทำเพราะว่าอาจจะไม่ใช่ตลาดตอบรับเต็มที่อาจจะต้องรอเวลาแต่เขามีไว้หมดละแปลว่าเขาพัฒนาทุกอย่างไว้ต่ออย่างอย่างต่อเนื่องแล้วไม่หยุดและที่สำคัญที่สุดนะมันคือเรื่องเอา pain point ลูกค้าจริงๆอ่ะมาแก้ปัญหา เพราะว่าปัญหาของมะพร้าวเนี่ยจริงๆข้างในอ่ะเรามีของดีมากคือมันอร่อยมากๆอยู่แล้ว เนื้อก็อร่อยน้ำก็อร่อยแต่มันเปิดยาก pain point จริงๆมันเลยกลายเป็นเรื่องเปิดมันเรื่อง convenience ไม่ convenience แต่เขาทำให้มันกลายเป็นของที่มัน convenience มากๆเปลี่ยนจาก food เป็น beverage อันเนี้ยมันเลยแบบ ทำให้ทุกคนได้ความรู้จากเรื่องนี้แล้วถ้าใครเนี่ยสามารถเอาเรื่องนี้ไปประยุกต์ใช้กับเรื่องของตัวเองบางทีปรับมุมมองปรับทัศนคตินิดเดียวนะแล้วต่อยอดได้ธุรกิจก็เจริญเติบโตไปได้ใครมันจะไปคิดว่าขายมะพร้าวได้วันละเป็นแสนลูกแต่จริงๆเขาทำได้จากการแค่เปลี่ยนมุมมองนิดเดียวซึ่งเมื่อกี้เขาพูดแล้วว่า fruit เป็น beverage แล้วมันก็เลยทำให้เติบโตขึ้นมาได้วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีประโยชน์จากคลิปนี้ครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ กดไลค์กด subscribe ช่องได้เลยนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับที่อยากให้เราไปบุกโรงงานไหนพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลย ผมกับต่ออ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะพยายามติดต่อเข้าไปหาโรงงานนั้นๆ เพื่อให้เราได้ความรู้ แล้วก็ได้รับชมโรงงานนั้นๆด้วยครับ ยังไงขอบคุณมากเลยครับ
กำลังซื้อหดหายคู่แข่งที่เพิ่มมากขึ้น พฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไป ต้นทุนที่ถีบตัวสูงขึ้นทุกวัน ถือว่าเป็นอีกปีที่ไม่ง่ายสำหรับธุรกิจร้านอาหาร มาร่วมก้าวข้ามความท้าทายนี้ไปด้วยกันครับ กับงาน Thailand Restaurant Conference สัมมนาประจำปีสำหรับวงการร้านอาหารในธีมที่ชื่อว่า The Disruptor ผู้ปรับตัวเท่านั้นที่จะอยู่รอด มาร่วมเรียนรู้วิธีการปรับตัวจากแบรนด์ใหญ่และ speaker ชื่อดังต่างๆ มากกว่า สามสิบ ชีวิต รวมไปถึง Exhibition ที่จะทำให้คุณได้อัปเดตเทคโนโลยี และบริการต่างๆ เพื่อยกระดับธุรกิจคุณ โซน Business Consult รับคำปรึกษาในเรื่องของ Branding การตลาดและการจัดการจากเจ้าของร้านอาหารชื่อดัง และที่ปรึกษามืออาชีพ และเรามาปาร์ตี้กันกับกิจกรรมที่ชื่อว่าลงแขกปาร์ตี้ เปลี่ยนคู่แข่งให้กลายมาเป็นเพื่อนกัน อย่าลืมมาพบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี บัตรราคาเดียว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สามารถซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่หน้าเพจ Torpenguin เว็บไซต์ Thailand Restaurant Conference หรือเว็บไซต์ eventpass ดอท คอม อย่าลืมมาเจอกันนะครับ